สำหรับ Mazda CX-3 คันนี้เครื่อง 2,000 นะเป็นตัว SP ปี 2017 จดใช้ 18 เดี๋ยวจะมารีวิวนะคันนี้ รถมีชนจมน้ำกับไมค์พลิกคว่ำไฟไหม้นู่นนี่นั่นบาบาหรือเปล่านะ เดี๋ยวพาดูครับผม พาวิธีการสังเกตรถมือสองนะ ลูกค้าผมเข้าใจเลยว่า การซื้อรถมือสองสักคันเนี่ยลูกค้าจะต้องแบบว่าเฮ้ยหนึ่งกังวลและรถคันนี้มี ghost หรือเปล่า มีผีหรือเปล่านะ ไม่มีครับผมเพราะเต็นท์เรานะคัดเกรดคัดแต่รถพรีเมียมมาขายให้ลูกค้าครับผม ไม่ยากนะ เดี๋ยวพาดู ดูไม่กี่จุด อย่าเพิ่งกดไปไหน อย่าเพิ่งกดเลื่อน รู้นะคิดอะไรอยู่ คันนี้มีสาระแน่นอนครับผมนะสำหรับช่องบาสสามเหลี่ยมออโต้สาขาขอนแก่นเดี๋ยวพาไปดูครับ ตาไว้แน่นะมองลูกค้าลูกค้าเยอะนะเต็นท์เราวันนี้ นี่ครับ อันนี้ก็เปิดโปงไปให้ที่เรียบร้อยแล้วนะ งัดขึ้นเดี๋ยวเปิดโปงให้ดูก่อนปั๊บ มาดูไม่กิ๊บกิ๊บเลยนะน็อตสองฝั่งนะครับผม ไม่มีรอยไขรอยขันใด ๆ ทั้งสิ้นนะ ค่าสีตรงเป๊ะเหมือนเดิม ค่าสีตรงหมด รอยสนิมไม่มีเพราะรถคันนี้ไม่จมน้ำแน่นอน เต็นท์เราย้ำครับผม เต็นท์เรารถพรีเมียมครับผม เนาะมาโอเค อันนี้ก็เปิดโปงที่เรียบร้อยแล้วนะเหมือนที่บอกครับผมน็อตสองฝั่งไม่มีรอยไขรอยขันนะสำหรับน็อตที่ เชื่อมกับฝากับโปร่งนั่นเองนะครับผมลูกค้า นะมาดูกันต่อครับ แบตเตอรี่ถ้าลูกค้าซื้อไปจากเรานะ ผมจะเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีนะ เปลี่ยนให้ใหม่ทันทีครับผมคันนี้เปลี่ยนแบตเมื่อเท่าไหร่เนี่ย ปี2020วันที่24เดือน8ใช่ไหมปี65พอแล้ว เดี๋ยวเอาแบตใหม่ไปใช้ โลโก้มาด้าชัดเจนนะ ถ้ารถมีชนนะ โลโก้นี้จะไม่มีเลย ถ้าชนข้างหน้ายุบมา อย่างน้อยมันยุบอยู่แล้วอ่ะถ้าชนหนักอ่ะคานเคินนี่น่าจะไปหมดนะ แต่อันนี้เดิมๆไม่มีรอยไขรอยขันครับผม นี่เม็ดมงเม็ด mark ชัดเจนนะ เต็มทุกเม็ด มาต่อครับผม นี่เป็นไง จุดมงจุด mark ชัดเจนโควงโคแบตยังอยู่ครบจบนะครับลูกค้า นี่ช่วงหน้าโอเค มาอันนี้ที่เติมน้ำฝน เติมน้ำมันเครื่องก็เติมตรงนี้ แต่เราไม่ควรเติมเองนะ ให้ช่างไปเติมนะ ให้ช่างไปเติมเอา โอเคผมมาดูน้ำมันเครื่องคันนี้ซะก่อนดิปั๊บเปิดดูนี่ สียังไม่ดำนะ สีไม่ดำตรงขีดครบครับผม ตรงขีดครบเลย แต่ไม่ต้องห่วงครับลูกค้าที่ซื้อไปกับเรานะ ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ น้ำมันอะไรที่มีปัญหาเราถ่ายให้ใหม่หมดครับ เราไม่ปล่อยรถไปสภาพแบบนี้ แต่ที่มาอยู่ตรงนี้คือเราเอามาตั้งโชว์ไว้ก่อนเนี่ย โชว์เต็มไปหมดเลยนะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเฮ้ย บาสพี่เอาคันนี้แหละโอเค พี่นั่งรอ1 ชั่วโมงครับผม นั่งรอ1 ชั่วโมง ถ้าเป็นพนักงานบริษัทมาตอนเช้ารับรถไปตอนเย็นอนุมัติภายในวันครับกับข้าราชการนะ ถ้าเป็นเกษตรกรเหมือนที่บอกครับพี่ ถ้าเป็นเกษตรกรมีสมุดเล่มเขียว มีโฉนดที่ดินเข้ามาครับปลูกอะไรมาคุยกันพี่3 วันอนุมัติ ถ้ามาจากต่างจังหวัดนะครับ3 วันอนุมัติพี่ จริงๆ หรือว่าเป็นบริการฝากเซ็นออนไลน์ได้นะ มารับรถวันเดียวจบ โอเค มาเดี๋ยวขอปิดกระโปรงก่อน มาครับผมวิธีการปิดกระโปรงนะครับลูกค้าวิธีการปิดกระโปรงนะบางคนแบบว่า ปิดตุ้มลงมาเลยกลัวมันไม่แน่น กลัวมันไม่แน่นนะ ไม่ต้องกลัว แค่นี้ก็พอแล้วนี่ประมาณคืบหนึ่ง นี่ เนียนกิ๊บ เห็นไหมล่ะ เนียนกิ๊บเลยแบบนี้โลโก้เป็นโครเมียมครับผม โลโก้โครเมียมกระจังหน้าโครเมียมไงเป็นไง กระจังหน้าโครเมียมแท้เป็นไงครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วมี daytime running light เส้นยาวๆแบบนี้นะ นี่มีไฟตัดหมอกแต่ไม่ตัดใจมาให้เรียบร้อยแม็กพาร์ทเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วครับผม ฮะแม็กเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยคันนี้หน้ากว้างหน้ายางนะหน้ายางคือติดถนนนะ235ครับผมแก้ม50ขอบ18ครับผมคันนี้เป็นไงสวยๆแบบนี้แม็กใหม่อยากได้ปั๊มเบรกบอกครับผมขอจงขอใจคอมเมนต์เข้ามา แล้วแชร์คลิปนี้มานะ แล้วก็เดินเข้ามาที่เต็นท์บอกว่าดูคลิปมาจากคลิปบาสเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เดี๋ยวแต่งให้ใหม่ครบจบกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้เป็น LED แบบนี้ครับผม ถ้าจะล็อกรถกดปุ่มเอาสังเกตไฟติด นี่ รถไม่เปิดแล้วเอาเวลาปลดล็อกก็นี่เพราะว่ากุญแจอยู่ในกระเป๋าไม่ต้องถือให้วุ่นวายนะ เปิดมาเห็นไหมไฟสองเท้าถ้าเป็นตอนคืนจะสวยมากกว่านี้ครับผม นี่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับครับผมปรับไฟฟ้าทั้ง4บานกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าพับกระจกได้นะด้วยการบิดไม้สุดตัวนี้ปรับซ้ายขวาบิดเอาโอเคครับผมมาดูด้านใน นี่การออกนอกเลนเราก็มีนะ การออกนอกเลนมีให้หมดเลยโอเคครับผมหนึ่งเวลาสตาร์ทรถใช่ไหมแตะเบรกครับผมแตะเบรกเห็นไหมแตะเบรกก่อนปั๊บแตะเบรกแตะเบรกเสร็จกดปุ่มสตาร์ทปึ้ง ติดแล้วติดแล้วรออะไรเราปิดประตูสิร้อน โอเคมาครับผมมาดูนะคันนี้เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อนไมล์แสนกว่าครับผม ไมล์100,000 กว่านะเป็นไมล์แท้แน่นอนนี่ เวลาสตาร์ทตรงนี้จะอ้าเห็นไหมเดี๋ยวลองดับไปดูนะน้องจะหุบลง ปั๊บ เนี่ยค่อยๆหุบหุบหุบแล้วหุบแล้วหุบแล้วเอาสตาร์ท ฟังก์ชันเขา นะเอาไว้ดูความเร็วนะว่าเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหม จะมีบอกอยู่นะนี่ เห็นไหมครับเห็นไหม ครับมันเกิน80อะไรเงี้ย โอเคมาตอนครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มีโลโก้เป็นตัว Honda เป็นโครเมียมนะเสียงแตรดัง นะประมาณนี้ครับผมแอร์หมุนได้รอบทิศรอบทางเลยนะนี่แต่นี้ปิดเสียงอยู่ระบบบังคับนะหน้าจออยู่ตรงนี้บิดซ้ายบิดขวาอันนี้เป็นแท่นวางมือนะวางนี้ปั๊ม วางเข้าไปบิดซ้ายบิดขวาไหม เนี่ย ปรับได้หมดเลยไม่ต้องเอื้อมไงกันแบบเอื้อมไม่ถึงเอ้ยเอ้ยไม่ถึงแขนสั้นแขนสั้นนี่แขนสั้นเอาไว้ตรงนี้นี่โอเคครับผม
พร้อมทั้งให้ความรู้แก่เด็กเยาวชนตั้งแต่ชั้นประถม
เร่งเสียงวางเสียงตรงนี้ แบบเสียง เป็นช่องต่อบลูทูธต่อได้ทุกอย่างที่มีในประเทศไทยครับผมนะต่อได้ทุกอย่างเลยที่มีในประเทศไทยนะนี่ เบรกยังเป็นเบรกมืออยู่ ยังไม่ใช่เบรกไฟฟ้านะครับผมถ้า ลูกค้าบางคนแบบว่ากลัวไม่แน่นเนาะกลัวแบบรถไม่อยู่ใช่ไหมดึงแค่นี้บางคนดึงอืดดึงตะแรงเลยคิดว่าจะหลุดดึงแค่นี้พอครับผม 3-4 แก๊กพอสำหรับมาด้านะนี่แค่นี้พออยู่ได้ไหม ดึงสุดก็ประมาณ5แก๊กเนี่ยแค่นี้ก็อยู่แล้วครับผมไม่ต้องไปดึงแบบแขนใหญ่แขนใหญ่ไม่เอาไม่เอาโอเคครับผมมาดูคันนี้นะ มีนี่ให้ด้วยไฟกล้องถอยนะ เดี๋ยวดูป๊อปตกใจ ป๊อปไม่ตกใจกี้ตกใจแดน มาตอนครับผม โอเคกล้องถอยมีให้นะครบจบเลยนะโอเคครับผมคันนี้พิเศษด้วยเป็นเบาะหนังมีที่วางแขนเป็นสีแดงเลือดหมูแบบนี้นะนี่มีรูระบายอากาศตรงนี้เป็นผ้ากำมะหยี่มาให้นะกันลื่นกันลื่นไม่ต้องห่วงเลยนั่งนิ่งๆไว้เลยครับผม ไฟนิ่งๆโอ้โหเปิดมันไม่เปิดแต่แรกเนี่ยสว่างหมดเลยครับผมนะ ลูกค้าก็ประมาณนี้ครับผมนี่ฝั่งผู้โดยสารเบาะก็เหมือนคนขับเป๊ะเลยเหมือนกันหมดข้างหลังแบบกว้างๆนะ สำหรับคันนี้ครับผมมาดูป้ายราคากันดีกว่า นี่ Mazda CX-3 ครับผมเครื่อง 2,000 นะตัว SP ครับผมราคาตั้งหน้าร้าน 599 ถ้าลูกค้ามาครับเหลือ 400,000 กว่าบาทเดี๋ยวบาสจัดให้นะรถคันนี้ปี 2017 จดใช้ 18 เร่งไมล์ 170,000 ครับผมเป็นเครื่องเบนซินไอ้ยะ โอเคครับลูกค้าเดี๋ยวพาไปดูรอบคันนะข้างหลังข้างในเดี๋ยวปิดขอดับรถก่อนก็กดปุ่มเหมือนเดิม นี่ปั๊บ โอเคครับผมไป มาปุ๊บปิดไฟเรียบร้อยเนี่ยเป็นไงไฟส่องเท้าสว่างนะเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับสว่างเป็นสีน้ำเงินสวยนะสวยมากๆเลย สำหรับคันนี้ มาต่อครับผมฝั่งผู้โดยสารนะก็นี่เป็นไงครับ ชัดเจนนะเป็นเบาะหนังมีรูระบายอากาศข้างหลังใส่ของใส่น้ำใส่กระป๋องใส่อะไรก็ได้แต่อย่าลืมใส่ใจผมบ้างนะ มาข้างหลังพับเบาะได้ครับผมพับเบาะได้ถอดนี้ออกได้พับไปข้างหน้าใส่ของใส่ต้นไม้ใส่กระสอบข้าวสารเวลาปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องจับนี้มันจะเปื้อนมือนะจับนี่เขามีที่จับมาให้แล้วนะบางคนไม่รู้ขับมาเป็น10-20 ปี ปิดแค่นี้พอปึ้งปล่อยไปปั๊บเรียบร้อย สวยๆแบบนี้ครับผมมาโอเคผมถ้าลูกค้าอยากได้รถ Mazda CX-3 คันนี้นะ ถ้าอยากได้นะโทรเข้ามาครับผมที่ 0915399888 เดี๋ยวบาสจัดให้แล้วรถคันนี้จะเป็นของคุณนะผมขอบคุณมากครับ